สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่ 21 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 วันนี้สันสตอแมนเนี่ย มีคำถามถึงภูมิธรรมเวชยชัย แต่ว่าในเรื่องราววันนี้เริ่มต้นจะเริ่มด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบันเทิงก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นคำถามถึงภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งก็จะสอดคล้องกับหัวข้อที่ให้ไว้ในวันนี้ ซึ่งสันสตอแมนให้ชื่อหัวข้อว่าข้าวน่ะมันมียาง แต่คนล่ะแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับสันสตอแมนบอกว่าผมได้ยินว่ารายได้เนี่ยกำลังพุ่งทะยานสู่หลัก100ล้านบาทนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอดีใจกับภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตก แหกสัปยศหนังปิดตำนานภาคสุดท้ายของผู้กำกับคุณพจน์อานนท์ด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ไม่ต้องสงสัยหรอกครับว่าจริงหรือไม่จริง ยี่ห้อ คุณพจน์เนี่ยถ้าไม่จริงคงไม่กล้าคุยนะครับผมยืนยันและเพื่อเป็นการตอกย้ำความจริงนี้เนี่ยนะครับวันนี้ครับวันที่ 21 มีนาคมที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ร่วมกับโมโนออริจินอลแล้วก็สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยเนี่ยได้จัดแคมเปญขึ้นมาชื่อว่าเรา เห็นคุณค่าความเป็นคนเหมือนกับเราทุกคน แคมเปญนี้ก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองด้วยการเชิญคนพิการทั้งหลายนะครับจะเป็นเพศชายเป็นเพศหญิงก็ได้ แล้วก็เพื่อนพี่พ้องน้องพี่ LGBTQ ทั้งหลายเนี่ยไปร่วมรับชมภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปยศชมฟรีนะครับที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินรอบ 14 นาฬิกา ถ้าเกิดขี้เหนียวประหยัดเงินแต่อยากจะดูหนังฟรีเนี่ยคงไม่ต้องแนะนำผู้ชายทั้งแท่งหรอกนะครับว่าจะใช้วิธีไหนดีแค่ใจกล้าๆหน่อยแล้วก็เดินสะบัดก้นนิดนึง ก็เดินเข้าไปดูในโรงได้แล้วนะครับลองดูครับลองดู ส่วนละครทีวีเรื่องบัลลังก์ลูกทุ่งของผู้จัดและผู้กำกับอย่างคุณอรรถพร ธีมากรแห่งบริษัทอันดา 99 จำกัด แค่ชื่อเนี่ย ก็ชวนให้อยากลองดูแล้วนะครับ ในว่าเป็น ละครแนวดราม่าที่เข้มข้นมีการรวมเอาเพลงลูกทุ่งฮิตสุดคลาสสิกในอดีตแล้วก็บทเพลงแต่งใหม่30กว่าเพลงด้วยกัน ซึ่งก็ขับร้องโดยศิลปินหลากหลายเอามาใส่เอาไว้ ให้ได้ฟังกันอย่างจุใจเลยนะครับอะไรไม่ว่าหรอกครับนี่น่าจะเป็นการพบกันครั้งแรกของนักร้องลูกทุ่งสาว เป็นการพบกันครั้งแรกบนจอแก้วนะครับของคุณใบเตยสุธีวันกับคุณเปาวลีพรพิมล เดี๋ยวคงจะได้อวดโชว์ฝีไม้ลายมือกันทั้งด้านการแสดง แล้วก็ทั้งการร้องเพลงนั่นแหละครับชนิดที่คงไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะครับฝ่ายหลังเนี่ยจะเสียเปรียบหน่อยก็ตรงที่หน้าอกหน้าใจซึ่งมันไม่ได้คับอกหรือว่ายกอกเหมือนกับฝ่ายแรกเขานะครับ เกือบลืมครับ ละครจะออกอากาศทางช่อง Workpoint 23 ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเปิดเจอตอนแรกวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมนี้เวลา 20:05 น.นอนดูแล้วก็นอนฟังเพลงให้สุขใจนะครับ และนั่นก็ดูจะสุขใจแล้วก็ภูมิใจนักหนาจะมีใครแหละครับก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ หลังจากที่ไปสำรวจโกดังเก็บข้าวมาเนี่ยก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่า จะนำข้าวจากโกดัง2โกดัง มีจำนวนกว่า 150,000 กระสอบซึ่งค้างเอาไว้นาน10กว่าปีเนี่ย จะเอาออกมาประมูลขายโดยเชื่อว่าจะขายได้ทันทีประมาณ300ล้านถึง500ล้านบาทซึ่งเงินที่ได้จะเป็นของรัฐนะครับ โอ้ย สันสตอร์แมนบอกว่า รุมโกงกันไปเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านจนทั้งติดคุกทั้งหนีและไอ้เงิน300ล้าน500ล้านเนี่ยมันจะชดใช้อะไรได้เลยครับ ก็ควรแล้วล่ะครับที่หมอวรงค์เดชวิกรมเนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ หมอวรงค์บอกว่าอย่างนี้ ภูมิธรรมยันข้าว2สต็อกที่สุรินทร์โครงการรับจำนำข้าวไม่เน่า กินได้ขายได้แม้เก็บมาเป็นเวลานาน10ปี ผมเห็นข่าวเรื่องเก็บข้าวหอมมะลินี่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่านายภูมิธรรมเนี่ยน่าจะเลอะเทอะมากเกินไป น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับข้าวสารที่เก็บมานานเป็น10ปีเนี่ยถ้าเกิดมันยังดีจริงด้วยหลักการเนี่ยเขาต้องขายไปตั้งนานแล้วนะครับแล้วที่สำคัญการเก็บข้าวสารนานเป็น10ปีเนี่ยมอดมันจะกินหมดแม้จะรมยาก็จริงนะครับ แสดงว่าข้าวเนี่ยต้องมีปัญหาถึงได้ขายไม่ได้หรือข้าวอาจจะถูกล้อมกองยัดไส้ถ้าเกิดข้าวดีจริงทำไมจะต้องเก็บไว้ล่ะครับ ยิ่งมาบอกว่าข้าวดังกล่าวเนี่ยไปทดลองหุงยังมีกลิ่นหอมข้าวยังมียางเป็นข้าวชั้นดีสามารถนำมารับประทานอาหารได้เนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันครับสันสตอร์แมนบอกว่า คือถ้าเกิดจะพูดอะไรเนี่ยให้คิดถึงความเป็นจริงเอาไว้บ้าง อย่าได้ไปทำตัวเป็นขี้ข้านักโทษโกงคุกโดยที่ไม่สนใจความจริงที่เกิดขึ้นเลยนะครับเขาเรียกว่าโกหกหน้าด้านๆหรือเปล่านะครับ หรือว่าถูกหลอกให้เล่นละครตบตากันแน่ขอย้ำนะครับ ขอย้ำว่าถ้าเกิดข้าวดังกล่าวมันดีจริงเนี่ยเขาควรจะขายไปตั้งนานแล้วนะครับผมคิดว่าคนอย่างนายภูมิธรรมเนี่ยอาจจะต้องการฟอกขาวโครงการรับจำนำข้าวให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์หรือเปล่า ผมเตือนไว้เลยนะครับ ยิ่งฟอกมันจะยิ่งแสบ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเพราะการเก็บข้าวเน่าไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องของฝ่ายปฏิบัติจะต้องรับผิดชอบตามคำพิพากษาของศาล แต่ยิ่งลักษณ์เนี่ยผิดเพราะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตของการระบายข้าวแบบ G2G ฟอกยังไงมันก็ไม่ขาวหรอกครับ นี่แหละครับคือท่าทีของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ส่วนสันสตอแมนบอกว่าเอาละครับขาวไม่ขาวไม่รู้หรอกครับแต่ที่รู้ๆเนี่ยเรา หรือประชาชนกำลังจะได้กินข้าวค้างสต็อกที่เหลือจากการโกงกันแล้วนะครับข้าวเนี่ย มันอาจจะยังพอมียางบ้าง แต่คนหรือนักการเมืองเนี่ยมียางอายบ้างไหมล่ะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจจริงๆ